ชีวิตบัดซบ บิวกัลยาณีแค้นฝังเลือดแฟนเก่าต้มตุ๋นฮุบทรัพย์ 50 ล้าน บิวกัลยาณีสุดแค้นลั่นไม่อโหสิกรรมโดนผู้ชายโกงกว่า 50 ล้านทำของใส่ชีวิตทรมาน นักร้องสาวดาวใต้อย่างบิวกัลยาณีได้มาเล่าประสบการณ์สุดแค้นที่ผ่านมาหลายปีแล้วก็ไม่สามารถให้อภัยได้ เพราะโดนอดีตผู้ชายที่รักโกงเงินและทรัพย์สินรวมแล้วเกือบ 50 ล้านบาท พร้อมบอกว่าสาปแช่งทุกครั้งที่ได้นึกถึง แถมยังโดนทำร้ายร่างกาย โดนทำไสยศาสตร์ มีแต่ความทุกข์ทรมาน แต่ยังไม่เข็ดความรัก เจ้าตัวได้มาเปิดใจผ่านรายการคุยแซ่บโชว์ บิวกัลยาเล่าว่า แล้วแต่บุคคลนะคะ ที่เล่าคือเจอมากับตัว วันนั้นกลับบ้านให้กลับ 40 นาที จำกัดเวลาเขาจะโทรตาม วันนั้นพาแม่ไปตลาดเอาหลานไปด้วย เขาโทรมาได้ยินเสียงหลานก็โกรธว่าเราโกหก ไหนบอกว่าไปกับแม่สองคน โน่นโน่นนี่นี่ เขาก็บอกว่าถ้าไม่ไหวก็เลิกกันไปเลย เรานี่แบบชัยโยเลยเลิกก็เลิก แล้วก็บอกแม่ว่าเรารู้สึกกลัวเขามากผิดปกติ แม่เอาผ้าถุงครอบหัวให้หน่อยได้ไหม แล้วนำน้ำผ้าถุงให้เรากิน คือมันอ้วกออกมาเป็นสีเขียวปนม่วง เลิกกันแล้วเขาไม่ปล่อย ตอนแรกก็ตามราวีเหมือนกัน เราเอาพ่อแม่ไปด้วยเลยเอาเสื้อผ้าแล้วขึ้นมากรุงเทพ เขาก็ตามเรามาถึงกรุงเทพ มีทั้งขู่ทั้งคุยดี ขอเคลียร์บอกว่าถ้ามึงไม่กลับไปกูปล่อยคลิปนะ ก็ไม่มีขู่ ชีวิตปัจจุบันนี้ไม่อยากรับรู้อะไรทั้งนั้น แต่มีคนบอกว่าขายที่ขายทางหมดแล้ว ถ้าเขาดูอยู่ยังไงก็ไม่อโหสิให้ ทุกครั้งที่นึกได้ก็จะแช่งในใจ ทรัพย์สินที่เอาไปขอให้ใช้ทุกข์ทรมานกับครอบครัว อะไรที่เคยทำกับเราขอให้ไปเกิดกับคนรักของเขาทั้งหมด แค้นจริง แต่เราไม่ฟ้องเพราะว่าเวรกรรมมันตามทันเราเชื่อว่ามีจริง